สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ BoomerangShop นะครับสำหรับในคลิปนี้นั้น ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับภาพยนตร์นะครับในรูปแบบของ Blu-ray สาม ดี หรือ สาม มิตินะครับแล้วก็ Blu-ray แบบ สองดี หรือ สอง มิตินะครับสำหรับภาพยนตร์ที่ถือได้ว่าสะท้อนถึงความเป็นผู้กำกับที่มีแนวทางประหลาดล้ำที่สุดคนหนึ่งในโลกภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีตัวตนที่ชัดเจนสำหรับผู้กำกับทิมเบอร์ตันในภาพยนตร์แอนิเมชันแนว stop motion นะฮะสำหรับ Frankenweenie ซึ่งสะท้อนถึงความ ฝันในวัยเด็กของเขาและน่าจะเป็นแอนิเมชันที่มีความส่วนตัวส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งของทิมเบอร์ตันนะครับสำหรับจุดกำเนิดเรื่องราวของ Frankenweenie นั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของเบื้องหลังนะครับซึ่งจะมีในหัวข้อใน Special Feature ในตัว Blu-ray ในเซตนี้เนี่ยนะครับสำหรับในตัวเวอร์ชั่นที่มีการวางจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับสำหรับ Frankenweenie นั้นก็แยกออกมา สอง เอส เค ยู ด้วยกันก็คือ Blu-ray สาม ดี แล้วก็ Blu-ray สองดี นะครับส่วนตัว สาม ดี สาม มิติเนี่ยนะครับ Aspect Ratio นะครับภาพจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Widescreen สิบหกต่อเก้า หนึ่งจุดแปดห้า ต่อ หนึ่ง นะครับเสียงระบบเสียงนั้นเสียงอังกฤษ เจ็ดจุดหนึ่ง ดี ที เอส เอช ดี เอ็ม เอ ส่วนเสียงไทย สองจุดศูนย์ เช่นเดียวกับซับไตเติลนะครับซับไตเติลก็จะมีทั้งซับอังกฤษและซับไทยให้แต่ซับอังกฤษนั้นจะมีเรื่องอีกประเภทก็คือสำหรับภาษาอังกฤษสำหรับการบกพร่องทางการได้ยินนะครับส่วนตัว Blu-ray ปกติหรือเวอร์ชัน สองดี สอง มิติเนี่ยนะครับ ระบบภาพนั้นจะอยู่ที่ Aspect Ratio อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Widescreen สิบหกต่อเก้า หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง นะครับ ระบบเสียงนะครับก็จะเช่นเดียวกับตัว Blu-ray สาม ดี ก็คือจะเป็นเสียงอังกฤษ เจ็ดจุดหนึ่ง ดี ที เอส เอช ดี เอ็ม เอ ส่วนเสียงไทย สองจุดศูนย์ ซับไตเติลก็จะมีซับอังกฤษซับไทยให้แต่ซับอังกฤษนั้นจะมีสำหรับการบกพร่องทางการได้ยินเช่นเดียวกับตัว Blu-ray สาม ดี นะครับส่วนหัวข้อที่เป็น Special Feature นะครับซึ่งจะมีอยู่เฉพาะในตัว Blu-ray สอง มิติเท่านั้นนะครับก็คือจะมีหลากหลายหัวข้อที่น่าสนใจอย่างเช่นหัวข้อที่จะเป็น Original Short นะฮะมีหนังสั้นด้วยสำหรับเจ้า Frankenweenie และเจ้า Sparky กัปตัน Sparky versus The Flying Saucer นะฮะไม่แน่ใจว่ากัปตัน Sparky จะไปปะทะกับจานผีจานบินที่ไหนนะครับคุณจะต้องไปติดตามกันดูส่วน ตัวที่เบื้องหลังที่ผมจะมาหยิบพูดคุยกันเนี่ยก็คือการที่มีการพาทัวร์นะฮะในกองถ่ายด้วยแล้วก็มีการนำเสนอว่าเจ้า Frankenweenie นั้น ชุบชีวิตยังไงในแนวทางแบบ stop motion และที่สำคัญคือขาวดำด้วยเนี่ยนะฮะ จุดกำเนิดเรื่องราวของ Frankenweenie นั้นเริ่มต้นจากการตอนที่เบอร์ตันนั้นเป็นเด็ก เขาชอบดูภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกโดยเฉพาะแฟรงเกนสไตน์ แต่สิ่งที่เบอร์ตันสนใจก็คือความผูกพันส่วนตัวของเขานะฮะ เรื่องราวของเด็กชายและก็สุนัขของเขานั่นเอง ส่วนขั้นตอนการผลิต stop motion นั้นนะครับ ในแผ่นเบื้องหลัง ในหัวข้อที่เป็น Special Feature เบื้องหลังเนี่ย ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าใช้เวลา สอง ปี แล้วก็ต้องอาศัยทักษะของหลากหลายทีมงานมากความสามารถนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นมีทีม animator ประมาณ สามสิบสาม ชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทำงานตามลำพังกว่าตลอด สอง ปีตลอดการสร้าง การทำงานใน หนึ่ง สัปดาห์นั้นจะเริ่มต้นขึ้นจากช็อต animator เป็นผู้รับผิดชอบตัวละครทุกตัวในช็อตนั้น พอเขาตรวจดูงานที่ได้รับมอบหมายแล้ว animator ก็จะคุยหรือซักซ้อมกับผู้ ผู้กำกับที่อยู่ในฝ่ายของแอนิเมชันช่วยตัดสินใจในเรื่องของการเคลื่อนไหวของกล้อง แสง และก็ตำแหน่งของอุปกรณ์ประกอบฉาก เสียงนั้นจะถูกจับคู่กับการเคลื่อนไหวด้วยเครื่องมือวางแผนที่เรียกว่าแผ่น worksheet ซึ่งจะแยกย่อยทุกเฟรมออกพร้อมกับบทพูดนะครับ ตัวอย่างเช่นตอนที่ตัวละครนั้นพูดว่านั่งลงเถอะ ประโยคสั้นๆแค่นี้นะฮะ animator ก็จะบันทึกไว้ว่าทันทีที่ตัวละครพูดประโยคนั้นเสร็จ เขาก็จะชี้ไปที่เก้าอี้ และตัวละครอีกตัวก็จะนั่งลง แผ่น worksheet นี้ช่วยให้ animator จัดระเบียบความคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีตัวละครหลายๆตัวอยู่ในช็อตเดียวกัน และก็การเคลื่อนไหวของแต่ละตัวนั้นก็จะต้องมีการระบุไว้แม้ว่าตัวละครนั้นจะแค่กระพริบตาเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนสีขาวดำสไตล์ Expressionist ในเรื่องนี้ เป็นการแสดงความคารวะต่อภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกครับ Frankenweenie ก็เลยเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันขาวดำเรื่องแรกที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งทิมเบอร์ตันนั้นก็ยืนยันเลยนะว่าจะต้องถ่ายทำเป็นขาวดำเท่านั้น เพราะว่าสีขาวดำนั้นเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราว ส่วนการ render ภาพยนตร์ให้มาในรูปแบบของ สาม มิติเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเสริมอีกองค์ประกอบที่สำคัญต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึก ซึ่งทิมเบอร์ตันนั้นก็ออกมาเปิดเผยว่า Stop Motion และก็ สาม มิตินั้นเป็นวิธีที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเหมือนได้อยู่ในกองถ่ายจริงๆ คุณจะได้เห็นพื้นผิวใต้ภายใต้หุ่นทุกๆตัว ได้เห็นสิ่งที่คุณมักไม่ได้เห็น มันใกล้เคียงที่สุดกับการได้เดินไปในกองถ่ายภาพยนตร์แอนิเมชัน Stop Motion ของเขานั่นเองครับ